คลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาบอกกันนะครับเป็นข่าวดีเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับที่สายฟรีไม่ควรพลาดนะครับนั่นคือกิจกรรมแจกคูปองฟรีนะครับณตอนนี้กิจกรรมก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับเขาให้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับกิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับกิจกรรมนี้เรานะครับต้องทำการกดลงทะเบียนก่อนนะครับแบบนี้ครับปึ๊บ มาพอเรานะครับกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับมาทำภารกิจต่อนะครับภารกิจก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกนะครับก็ตั้งแต่วันที่นี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับเราจะได้รับโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นที่ใช้ไปเล่นกิจกรรมสุ่มคูปองนะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก5เหรียญนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราจะได้รับโทเค็นอยู่10เหรียญคือเล่นได้10ครั้งนะฮะ มีโอกาสลุ้นรับครั้งละ500คูปองนะครับ สูงสุดที่500คูปองนะครับต่อการเล่น1ครั้งนะ แล้วก็นี่นะครับ มันจะมีภารกิจมาให้เราทำนะครับในแต่ละช่วงช่วงแรกก็จะเป็นการล็อกอินสะสมแล้วก็เล่นให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับเมื่อเรานะครับล็อกอินสะสมครบ1วันนะครับเราจะได้รับโทเค็น1เหรียญแล้วก็เมื่อล็อกอินสะสมครบ4วันจะได้รับเพิ่มอีก1เหรียญแล้วก็เมื่อล็อกอินสะสมครบ7วันจะได้รับเพิ่มอีก2เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อเรานะครับเล่นเกมครบ15ครั้งภายใน7วันนะครับเราก็จะได้รับเพิ่มอีก1เหรียญนะครับรวมแล้วเป็น5เหรียญนะครับในรอบแรกพอเรานะครับได้เหรียญพวกนี้มานะครับเราก็นำไปหมุนนะครับไปสุ่มคูปองนะครับในวันที่9กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเวลา 11 โมงนะครับนี่นะ สามารถสุ่มได้หลังอัปเดตวันที่9ครับ ช่วงแรกเป็นล็อกอินสะสมนะครับช่วงที่2ก็เป็นโหลดทรัพยากรนะครับเห็นไหม โหลดทรัพยากร แล้วก็ จำนวน การเล่นเกมนะครับต่อครั้งนะครับ เขาก็ spoil ไว้ตามนี้นะครับ15ครั้ง แล้วก็โหลดทรัพยากร 100% นะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยครับ กิจกรรมไม่ยากแล้วก็เตือนนะครับคูปองเนี้ยเป็นคูปอง limited ใช้ได้เฉพาะช่วงเวลาที่กำหนดนะครับถ้าหลังจากวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับก็คูปองจะหายไปนะครับนี่นะครับคูปอง limited ใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับเป็นคูปอง limited นะต้องใช้นะครับต้องใช้ อันนี้ก็คือกิจกรรมแจกคูปองฟรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ต่อมานะครับก็คือการแจก skin นะณตอนนี้เราสามารถมาล็อกอินกล่องลุ้นรับ skin ได้แล้วนะครับกล่องนี้ก็ จะสามารถรับได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ skin ก็มีตามนี้นะครับมี FMVP APL นะครับแล้วก็ AC นะครับมีของ Bright นะครับเรียวมะนะครับ ของทอนฉีนาคอนะครับแล้วก็มีพวก Limited นะครับพวก YO เพนนะครับเอเลนดอร์ฟินิกนะฮะแล้วก็ยีน่าเซฟิตฟอร์เรนนะครับ มีแอนเนต แล้วก็ลินดิสซีเนียล แล้วอิชาอิรูเมียล็อกซี่กิลเดอร์ครับ รุ่นลับนะรุ่นลับ ปึ๊บแล้วก็เปิดครับ เป็น skin ธรรมดานะฮะตามนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีการเปิดให้ skin ฟรีนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็มีการแจกนะครับในส่วนของ กรอบโปรไฟล์นะครับของฮีโร่ใหม่นะครับเมื่อเราสะสมโทเค็นครบ150เหรียญนะครับโทเค็นก็ได้รับจากการเล่นสะสมนะครับแล้วก็เล่นโหมด 55 หรือจัดระดับนะครับให้ครบ30เกมนะครับเห็นไหมเป็นภารกิจ เราก็ต้องเล่นไปนะฮะแล้วก็มีการแจกป้ายฉายานะครับ เราต้อง ทำอันดับให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะฮะนี่ครับ เราจะได้รับป้ายฉายาแบบเท่ๆแบบนี้นะฮะตัวอย่างนะครับนี่เลย ไต่แรงต่างๆให้ครบตามกำหนดนะครับเงื่อนไข กิจกรรมก็ไม่ยากนะครับประมาณนี้นะครับในการ แจกคูปองฟรีนะครับสกินฟรีนะครับพวกนี้ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันนะครับ